สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม วันหลังหวยออกเนาะ วันหลังหวยออก <coughs> ไม่รู้ว่าใครได้ดูข่าวไหม ได้ดู YouTube หรือเปล่า ที่ว่าพระเจ้าอาวาสวัดไร่ข่า ที่เจ้าอาวาสวัดไร่ข่า เดี๋ยวนี้กลายเป็นอดีตวัดแล้ว แต่ตำแหน่งแห่งหนนี่เยอะมาก ถึงเจ้าคุณชั้นอะไรไม่รู้อ่ะ <coughs> ไอเราหรือก็ไม่เข้าใจระดับเจ้าคุณขนาดนั้นเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่า <coughs> แต่จำได้ว่าเป็นเจ้าคณะอะไรสักอย่าง ส่วนหลวง เอ้ย สนามหลวง เจ้าคุณระดับไหน ระดับชั้นโท ชั้นธรรม ชั้นตรี ระดับไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นพระระดับสูง บวชมาตั้งนาน <coughs> พูดง่ายบวชตลอดชีวิตเนาะ ก็หลงใหลได้ปลื้ม หลงใหลได้ปลื้ม อยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น <coughs> ข้อนี้มันมีอยู่ในศีลธรรมกรรมบถ 10 เนาะ อยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น ก็คิดดูเถอะ ขนาดเป็น <coughs> พระระดับผู้ใหญ่ระดับสูง เป็นเจ้าอาวาสอารามหลวงด้วยนะ เนาะ แต่ก็ยังตัดอะไรไม่ได้ ตัดไม่ได้สักอย่าง แล้วคนอย่างกูจะตัดได้ไหมเนี่ย <coughs> ตัดยอดตำลึงนั่นคนอย่างกู ก็ขนาดเป็นพระสงฆ์ระดับนั้นยังตัดอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ยอดตำลึงก็ตัดไม่ได้ แล้วคนอย่างกูจะเหลือจะตัดอะไรได้ ก็ตัดได้แค่ยอดตำลึง แล้วก็มันมี <coughs> ผู้รู้กฎหมายอยู่คนหนึ่ง ผู้รู้กฎหมายอยู่คนหนึ่งเนาะ <coughs> ฆราวาสสอนธรรม พูดพาดพิงถึงพระที่ไม่ดี ย้ำนะครับ มีผู้รู้กฎหมายอยู่ท่านหนึ่ง ตัวตนหนึ่ง ฆราวาสสอนธรรม พาดพิงถึงพระที่ปฏิบัติไม่ดี ปฏิบัติไม่ดี ปฏิบัติไม่ชอบ ปฏิบัติในผิดวินัยทางสงฆ์ ทางธรรมะทางสงฆ์ แล้วผู้สอนธรรมไปวิจารณ์ <coughs> ผู้รู้กฎหมายท่านนี้ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนู่นนี่นั่น แต่พระระดับคณะเจ้าคุณ คณะเจ้าอาวาส คณะเจ้าคณะนู่น เจ้าคณะหนกลาง เจ้าคณะอะไรตรงนี้อะไรไม่รู้แหละ ที่กูพูดนี่อันไหนถูกก็ว่าเอา แต่เอาที่มันถูก อันไหนไม่ถูกก็ถือว่ากูจำไม่ได้แล้วกัน เจ้าคณะอะไรมั่งจำไม่ได้ เพราะกูก็ไม่รู้ ไม่ใช่เป็น <coughs> ผู้รู้ธรรมะเสียทุกเรื่องเนาะ มีตำแหน่งเยอะ ทำผิด ผู้รู้กฎหมายท่านนั้นบอกว่า เจ้าคุณเจ้าคณะเจ้าภาคเจ้านู่นเจ้านี่เจ้าอาวาสที่มีข่าวลือเกี่ยวกับพวก 888 เนี่ย <coughs> บอกว่า ผู้รู้กฎหมายท่านนั้นบอกว่าอ๋อท่านอาจถูกหลอกปัญญา <coughs> ใช้คำว่าสติสติอะสติอะ ผู้รู้กฎหมายสติสติ สติสติสติแล้วก็มีปัญญาเข้ามา แต่ตอนฆราวาสสอนธรรมไปบอกเขาเขาพาดพิงเขาพูดพาดพิงถึงพระ ไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบ <coughs> สุ่มเสี่ยงต่อทำผิดวินัยสงฆ์ ไปแจ้งความดำเนินคดีเขาว่าเขาอะคิดล้มล้างพระพุทธศาสนาให้ร้ายสงฆ์ อัตตุย แต่พระสงฆ์ระดับผู้ใหญ่ทำผิด ออกมาพูดว่า ท่านอาจถูกหลอก โถคนระดับนั้น <coughs> ถ้าขัดเกลากิเลสตัวเองดีขัดเกลากิเลสตัวเองพอใครจะมาหลอกได้เนาะ ผู้รู้กฎหมายผู้เก่งทางธรรมผู้สามารถเปลี่ยนปลายปราดเปรียว โถ เชื่อว่าท่านอาจถูกหลอก ผู้คนใดคนหนึ่งถ้าตัดอะไรได้ตัดความกิเลสตัดกิเลสตัดความละโมบตัดความอยากได้ตัดความอยากมีตัดความ <coughs> ที่มัน เบียดเบียนได้เนี่ยใครไม่มีใครมาถูกมาหลอกต่อเขาได้หรอกเชื่อไหม คนนะตัดได้ทุกอย่างแล้วเนี่ยตัดความละโมบตัดความอยากได้ตัดความอยากมีตัดความสรรเสริญเยินยอตัดความ <coughs> กระหือกระอือได้เนี่ยใครมาชวนชักชวนอะไรเขาก็ไม่เอา เพราะเขาตัดได้แล้วเขารู้แล้วว่าเขาไม่อยากได้อะไร แต่ทีนี้ถึงเขาจะหลอกจริงหรือเขาจะชักชวนจริงแต่อยู่ที่เจ้าตัวเกิดความละโมบเกิดความอยากได้เกิดความกระหือกระอืออยากมั่งอยากมี ก็เลยไปเป็นอย่างนี้ ผู้รู้กฎหมาย <coughs> ผู้เข้าใจธรรมะ ผู้เข้าใจทุกอย่าง ออกมาบอกว่าท่านอาจถูกหลอกขาดทุย ปัญญา สติมึงอะขาด